ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเผยร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้ผ่านสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีการอบที่ 1 แล้วเตรียมก้าวสู่มหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ
รองศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกล่าวถึงความคืบหน้าการผลักดันมทร.ธัญบุรีออกสู่การเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐว่าขณะนี้ร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้ผ่านสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีการอบที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยคาดว่า 1-2 สัปดาห์นี้จะมีการส่งกลับมาที่มหาวิทยาลัยเพื่อทบทวนความถูกต้องพร้อมรับฟังความคิดเห็นจากคณาจารย์และบุคลากรในรอบที่ 2 คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์ก่อนส่งกลับไปสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาอีกครั้งทางนี้เชื่อว่าร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีที่ส่งกลับมานั้นยังคงเป็นไปตามเจตนารมณ์ของมหาวิทยาลัยและเป็นไปตามที่ได้ทำประชาวิจารณ์กับบุคลากรโดยการเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐจะให้อิสระในเชิงวิชาการมากขึ้นมีความคล่องตัวในการบริหารงานที่จะไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์ที่เป็นข้อบังคับเปิดโอกาสให้มหาวิทยาลัยสามารถจัดตั้งหน่วยงานต่างๆที่จะนำองค์ความรู้ในเชิงวิชาการออกไปสร้างผลงานที่เป็นนวัตกรรมและสร้างรายได้ให้กับมหาวิทยาลัยซึ่งมีการผลักดันเรื่องนี้ลุล่วงไปกว่า 50% คาดว่าน่าจะใช้เวลาอีกไม่นานส่วนการดำเนินงานมหาวิทยาลัยสีเขียวนั้นมหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับการเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวจาก UI Green Metric World University Ranking 2021 อยู่ในอันดับที่ 158 ของโลกและอันดับที่ 11 ของประเทศไทยที่ผ่านมาได้เริ่มดำเนินโครงการการลดการใช้พลังงานสะอาดอย่างต่อเนื่องณัฐพล ดีอุดทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน
กระทรวงการคลังคาดอาจยุติโครงการคนละครึ่งเฟส 5 หลังพบประชาชนมีเงินใช้มากขึ้นนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังยังต้องพิจารณาโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ว่ามีความจำเป็นหรือไม่เพราะเป็นมาตรการที่ใช้งบประมาณสูงและกระตุ้นเศรษฐกิจได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นทั้งนี้ที่ผ่านมารัฐบาลได้ออกมาตรการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนช่วยเหลือในระดับหนึ่งในช่วงที่ยังเผชิญปัญหาเรื่องรายได้แต่ขณะนี้เศรษฐกิจเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติรายรับของประชาชนเริ่มกลับมาจึงควรจะลดมาตรการดังกล่าวลงและเข้าไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อทำให้ประชาชนกลับมามีรายได้เพิ่ม ซึ่งขณะนี้ได้ผลักดันมาตรการผ่านธนาคารของรัฐแล้วสำหรับความคืบหน้าการใช้จ่ายภายใต้พระราชกำหนดเงินกู้เพิ่มเติม 5 แสนล้านบาทนั้นขณะนี้ยังกู้ไม่หมดคาดว่าเหลืออีกประมาณ 70,000 ล้านบาทซึ่งการจะกู้นั้นต้องดูความจำเป็นและเป็นการทยอยกู้ไม่ใช่การกู้มารอไว้ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี